สวัสดีครับผมนะฮะบรรยากาศยามเย็นจากที่นาลุงพลนะฮะตอนนี้คุณลุงคุณป้าก็เดินทางมาถึงที่นาแล้วนะครับ นะมาพร้อมกับ อ่าแอดชัยเนาะนะฮะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะนี่นะคะ ตอนนี้แอดชัยก็มาถึงแล้วนะคะ
เพื่อนเพื่อน YouTube ก็นะฮะพอมองเห็นคุณลุงก็รีบมาอย่างไวเลยนะฮะ นู่นมาแล้วนะฮะมาแล้วนะฮะ
เอาอีกไหมเอาอีกไหม ตอนไหนมาเสียงเบรกมือ
โอ้โห
คุณตลบอบอวน
อ้าว นิกกี้กับถุงทอง
รอเพื่อนมาเล่นด้วยอยู่
<laughs> ถุงทองละสิอยากเล่นกับนิกกี้น่ะ
ไอ้ไอ้หลังอานน่ะไอ้หลังอานที่มันเป็นขีดขาว
อ้าวถุงทองจะเล่นกับนิกกี้อ่ะอ้าวอ้าวอ้าวนิกกี้ขึ้นมาหาแล้วโอเค จัดให้นะฮะ
นิกกี้ นิกกี้กับถุงทองดูดูดู
ขึ้นไปข้างบนด้วยกันเลยเหรอ
โอ้ทำไมมันคนละไซส์เลยนะ มันคนละไซส์เลยนะ
มี
แหม
มีการขู่ด้วย
พี่นิกน้องนะลูก
เปื้อนหมดเลย
โอ้โห
ดูน้องดูน้อง
แปรงขนมาแบบมา
ดูดมดูดมดูดม
พี่นิกน้องนะลูก
น้องน้องน้องตัวน้อย
ไม่เล่นเนาะไม่รังแกน้องเนาะ
อืม
เนี่ยน้องก็อยากเล่นนะน้องก็อยากเล่น
อ้าวคุณลุงมีอะไรมาแจก
แจกอะไรครับเดี๋ยวเราไปดู
เมื่อเขาพูดแบบนี้
เขาคือใคร
แจกอะไรครับ
โอ้
ของพี่ระวานชาแนล
งานนี้ต้องงัดออกมา
ฝากไว้กับสาวมน
แอทิต คือมีแต่เจ้า
คิดถึงคิดถึง
ไปหาไปหา
มันจังเสมอกัน
ไม่ต้อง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 
มันบ่ได้มันบ่เสมอกัน เจ้าก็ยังว่านางถึงเค
กี้
ไอ้ก็สิขึ้นคือกันละบ่ยาก
แค่ไปถึงยังนะ
ที่โรงเรียนทั้งวัน
จ๊ะ
อืม
หาบนยังแน่พวกคนเลย
ลงมานิกกี้ลงมา
กี้มาไปล็อกไว้ก่อนไป
มานี่มา
โอ้
มามามา
ยังไม่ยอมแน่
เอ้ยบ่ยอมลงบ่บ่ลงดอก
กี้มาอันนี้
บ่บ่ลงบ่ลงบ่ลง
ลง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 
มา
ลงก็ได้
อ้าว
ท่านเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่ง
อ้าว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 
ล่าสุดก็ลุงพลมาถึงโคกหนองนาแล้วนะ
ไปเชียร์น้องน้ำมนต์นะ
โอ้ถึงกับ
สรุปที่ไดสนะครับผม
ขาลอยเลย
ที่ไดสนะครับ
คนเชียร์กับคนเล่นเนี่ยผมว่าคนเชียร์น่าจะ
เหนื่อยกว่า
โอ้ลุงพลหมดแรงเลยสิ
แล้ว
ดูเมื่อเช้านะ
เอ้าขาบวม
โอ้น่าจะหมดแรงด้วยเชียร์เชียร์หมดแรง
ขาบวม
ก็ถูกลวดเสียจนหมดแรง
ขาบวมเจ้าไปหาหมอไปละ
เหมือนตอนที่เป็นนะ
นิดน้อย
วันนี้ก็ใส่ยาแล้วก็ทานยามาแล้ว
ขาบวม
นะครับวันนี้ก็พักก่อน
เอามากินเขาเลยตบบัตร
ได้กลิ่นหอมของปลาดุกย่าง
กิน
แน่เลย
ผู้ได้ย่างเนี่ย
แม่ปุ้ยครับ
โอ้ยน่าจะเข้าไปเบิ้งคลิปไว้เนาะ
อ้าวไปแล้วเห็นไหมได้หัวปลาดุก
ไปฝากให้เจ้า
อ้าวขึ้นไปกินข้างบน
ไปฝากหาเจ้าอยู่กันนานสิเข้าไปเบิ้งนี้
ขึ้นไปกินข้าว
บ่เด้ง
นายคนดูเยอะนะ
ไปแจ้งเตือน
แต่เป็นเด้งของนายโพธิ
อืม
นายวันนี้คนดูเยอะนะ
อืม
กีฬาสี
กีฬาสี
ของช่างพง
ตรงไหนโพธิคนดูเยอะครับลองลองไปดูนะ
ตรงไหนที่คนดูเยอะ
ลองไปดูลองไปดู
ฝากแม่ฝากให้เจ้าซื้อก้อยมาอยู่ก็เบิ่งคลิปเลย
กินข้าว
เราก็ยังว่ากินอยู่เราเราก็ยังมากินอยู่นี่อยู่
เอาข้างนอกป่ะ
ฮะ
เอาข้างนอกซื้อมาป่ะ
คอยฝากนะฝากถึง
คลิปฝากถึงลุงพล
เขาจะซื้ออะไรก็
คลิปฝากเอา
แล้วก็ดันบึ้งอยู่ที่มันมาผ่อนอยู่แล้ว
บอกเลย
กินแล้วล่ะ
โอ้ย
มาจากโรงเรียนนะครับ สีลุงก็
โอ้ยเนาะ
ที่โคกหนองนา
เพราะลาด
นะครับที่โคกหนองนาก็มาทาน
ก็เลย
บ่ได้บ่ได้กินทอดกล้วยเจ้าบัดนี้
ได้กินลูกก้อยได้กินลูกชิ้น
ทางก่อนนะครับ
เรื่องใดเมื่อยบ่นะ
หลังจากไปเชียร์น้องน้ำมนต์ทำงานยังไม่เหนื่อยเท่านี้
เจ้าไม่อยู่ดูมัธยมเตะบอล
เอ้านะ
โอ้ยคอยเบิ่งเด็กน้อยเตะแล้วค่อยม่วนค่ะขนาด
ไปยังทัวเบิ่ง
จุ่มกัน
ไปก็เข้าไปเบิ่งคลิปนี่พี่ชัยนี่เด้งตลอด เข้าไปเบิ่งตลอด
ผู้ชายอยู่ป่ะ
อยู่
ผู้ชายอ่ะ
อยู่ครับ ก็อยู่กับบ่าวนุอยู่ข้างหลังบ่าวนุ
มั่นขนาดเลยบ่มวน
ทำไมก็เล่นอย่างนี้อยู่
บ่
เจ้าโรงเรียนเรียนบอกโรงเรียนนี่คือกันบอก
จบที่นี่เลย
บอก
อื
จบโรงเรียนนะ
บ่
ทุกเจ้าเลย
ศิษย์เก่าวังเยี่ยม
รุ่นรุ่นที่เท่าไหร่
รุ่นปีสองพันสองพันห้าร้อยเท่าไหร่สองพันห้าร้อยสามห้า
มันเป็นรุ่นตั้งแต่ยังไม่ทันได้มีอาคารคุณบอก
อืม
นี่อาคารนี้ไปแล้ว
นี่อาคารเก่า
ไม่ว่ารุ่นตั้งแต่อาคารไม้
แต่ตรงที่ค่อยไปนั่งน่ะมันจะเป็นอาคารไม้หลังหนึ่ง
นั่นดิ
หลังใหญ่มากเลย
อ่า
อาคารหลังแรกเลย
รุ่นอาคารไม้อีหลี
ไม้ทั้งหลังอ่ะ
เออ
ไม่ไม่ทั้งหลัง
สมัยก่อนรุ่นอาคารไม้
อืม
เป็นอาคารไม้
อืม
ตอนนี้มันเหลืออยู่แค่สามตึก
เก่า
ที่ได้ชนะแบบนี้
เงิน
สีน้ำเงิน
น้ำเงินจะนะ
อาสอง
เราอยู่ทั้งคนดูไม่ได้ไงว่าฝากสารถึงครูแล้ว
ฝากแม่ไปฮอดแม่
อัดฉีดลูกละสองร้อย
สองร้อยเจ็ดลูก
เจ็ดลูก
แรกคิดว่าไม่เกินสามสี่ลูกนะลุงอัดเข้าไปปั๊บโอ้โหพุ่งพุ่งขึ้นเลย
ว่าจะสูสีกันว่าจะคงยิงกันไม่เกินสามลูก
ใช่ครับ อืม
โอ้มันก็มันก็ยิงแรงจริงเนาะ
ครับ
ดาวตกเนี่ย
ผมตกใจว่ามี
ไปฮอดตอนดุง
มีชื่อหนึ่งเข้ามา
ลูกดาวตกก็มีเนาะไอ้
โอ้โห
อู้โอ้
บอก
คนตัวใหญ่แล้วเตะ
เมื่อไรมันได้อาชีพไหมเนี่ย
หลายพันอยู่
หลายพัน
ไปฮอดแม่ตอนดึงเอ่อดึงสักกระเยอะไหม
หลายพันอยู่
เออจะเออจะเยอะหลายคู่ขนาดเนี่ย
ตอนดึงสักกระเยอะนะคอยกัปตันนะขั้นเขียวอยากท่าคู่ไหม
น่า
แต่เบิ้งเสือกแล้วมันบ่บ่อย
ขาดตั้งแต่โยกที่แหลกก่อนเนี่ย
ขาแต่นี่
จอบคู่คนน่ะ
ต้องสองต่อสอง
อืม
นั่นน่ะ
ช่วงบรรยากาศใน
อ้าวมี เอฟ ซี มา
โอ้ เอฟ ซี มานะครับผม
ซีมา
เอฟ ซี มา
เออ
วังสามหมอจังหวัดอะไร
อุดรธานี
โอ้สวัสดีทุกครับผมสวัสดีครับ
อ้าว
มาจากอำเภอวังสามหมออุดรธานีนะฮะ
เอ้า
อ๋อขออนุญาตทายนะแม่เด้อ
โอเคครับขออนุญาตจบคลิปนี้
เดียวกันประมาณนี้นะท่านผู้ชมทุกท่านนะคลิปนี้ก็
อยู่บ้านไหนล่ะครับวังสามหมอน่ะ
บ้านข้าวโพกสูง
โอ้อยู่บ้านข้าวโพกสูงอืมอยู่บ้านเดียวกันสนาม
เจ้าอยู่บ้านไหนไปเนี่ยเจ้าอยู่บ้านไหนเจ้าอยู่บ้านไหนไปเนี่ย
ผมอยู่บ้านเรื่องทอนครับ
อ๋อ
อันนี้บ้านน้องทอน
เรื่องทอน
โอ้เรื่องทอน
โอ้ยเนาะเรื่องทอนโนนสมบูรณ์บ้านเดียวกันเนาะแม่มันก็มา
โอเคครับผมก็ขออย่าลืมนะฮะ ที พี Coffee นะฮะศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะครับ